กะกะขากะ อุ้ยสายแล้วเนี่ยหนูไปไม่ทันมันนะ
เฮ้ยลูกสาวลูกสาวมานี่ก่อนจ้ะ
นี่อะไรคะ
นี่จ้ะกระปุกออมสินนะจ๊ะมีอะไร มีซองลายเลยนะจ๊ะเหลือเอาเลยจ้ะ
เอองั้นหนูอะไรนี้แล้วกันค่ะกี่บาทคะ
หนึ่งเบิร์นสองร้อยจ้า
สแกนค่ะ
สกงสแกนอะไรของเรา
บ้านของบ้านนอกจริงที่นี่ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยจ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกสาวมานี่ก่อน
นี่อะไรคะ
นี่จ้ะมีเสื้อผ้าสวยๆเยอะแยะเต็มเลยนะจ๊ะ
อุ้ยสวยมาก
นี่จ้า
เนื้อผ้าดีเลยอะค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูไม่ซื้อ
เรื่องมาอีเปรต
เออนี่มันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าค่ะ ไม่ใช่สิทธิ์ของแม่ค้าหนูจะซื้อก็ได้หนูไม่ซื้อก็ได้เรื่องของหนูค่ะ
ไปมึงว่าไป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 
อะไรก็ไม่รู้ไม่หาเราบ้า ป้าป้าขา
ไอ้ก้อน
สวยอะยัง
นี่แน่นี่แน่จะได้ได้ก็ออกเลยได้ก่อนมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ขายอะไรคะเนี่ย
สตรอเบอรี่จ้า
เอาลูก